สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอำนวยหอยสัง หมู่ 6 บ้านหนองสองห้อง ตำบลโคกกระเบื้อง อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อายุของดิฉัน 56 ปีค่ะ เดิมน้ำหนักดิฉัน 107 โล ตอนนี้เหลือ 100 โลค่ะ ค่าน้ำตาลในเลือดวัดล่าสุดตอนนี้แต่ก่อน 9.2 ตอนนี้วัดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกาเหลือ 7.6 ค่ะ รู้จักการนับคาร์บกับรพสตคุณหมอตลุกพวง แล้วก็เข้าโรงเรียนเบาหวานค่ะ 1 วันก็กินข้าว 1 ทัพพี บางทีก็ไข่ทอด มีผักน้ำพริกค่ะ ตอนเที่ยงก็เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วตอนเย็นจะไม่กินค่ะ แล้วไปกินเอาตอนเช้า 7 โมงเช้าค่ะ ก็ดีน้ำตาลก็ลด น้ำหนักตัวก็ลดลง ก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดค่ะ เชิญชวนประชาชนในหมู่บ้าน แล้วก็โซนที่ตัวเองรับผิดชอบ เป็นอสม.ก็ไปแนะนำให้นับคาร์บการกิน สุขภาพจะได้ดีขึ้นค่ะฉันทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ